เดี๋ยววันนี้เราพามาชมสินค้านะครับที่เราสามารถช้อปปิ้งได้แล้วในแอปมณีแดงนะครับทั้งของบริษัทเองแล้วก็ของ partner นะมากมายหลายรายการเลยในวันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานสาขาพะเยานะครับมณีแดงนะครับแล้วก็อยู่กับท่านประธาน
ครับ สวัสดีครับ ผมอภิชาติ ฉิมเนียมนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ยินดีที่รู้จักทุกคนนะครับ
ผมเอกชัยท้ายเมืองนะครับ หรือหลายคนเรียกว่าครูเอกนะครับทำหน้าที่ช่วย training สมาชิกอยู่นะครับตอนนี้
ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราพาไปชมสินค้ากันดีกว่าครับ พระเอกเลยครับถ้าท่านเข้ามาในแอปมณีแดงสมัครฟรีและช้อปปิ้งได้เลยนะครับแต่ถ้าท่านอยากสร้างรายได้ต้องช้อปปิ้งอย่างน้อยหนึ่งก้อนเข้ามาในระบบแล้วก็มีแพ็กเกจต่างๆมากมายนะครับแล้วก็มีเซรั่มน้ำตบใช้คู่กันนี่จะดีมากตัวต่อไปครับ
นี่เป็นยูไนไฟเบอร์ตัวหนึ่งครับ เป็นโกโก้เวย์โปรตีนนะครับ
อันนี้เป็นของแอปเองนะฮะ
นี่เป็นสินค้าของ partner ครับ เป็นกาแฟเล็ดนิดผงเบต้าคอฟฟี่โกครับ
สารสกัดเยอะมากดูดูข้างๆนี่
ครีมเทียมน้ำมันรำข้าวเบต้ากูแคนนะครับเยอะแยะเลย
ก็คือมีให้เลือกกันหลายหลายชนิดหลายแบบ
ก็อีกตัวนึงครับจะเป็นกาแฟสมุนไพรเก้า in one ใส่ไปยี่สิบเก้าอย่างหอมมากเจอน้ำร้อนไปนี่กลิ่นฟุ้งกระจาย
อร่อยมาก อ่า ก็ด้านล่างนี่เป็นอะไรครับด้านล่าง
อันนี้เป็นกระชายพัดท่านลองได้ลองแล้วใช่ไหมครับอ่า
ลองแล้วฮะ
ไม่สบายใช่ไหมครับ มีคัดจมูกนี่ช่วยได้เลย
อ่า ครับ
ครับ แล้วก็อีกตัวเป็นโคซี่ออยครับ
อันนี้เกี่ยวกับโควิดก็ได้
อ่า เสริมภูมิคุ้มกันเนี่ยสองตัวนี้ครับ
ป้องกัน
เสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็นี่ครับเป็นชุดนางเอกพระเอก
นี่ชุดพระเอกเลยชุดบำรุงครบระบบ
สามตัวนี้ครับอยู่ในออยสารสกัดจากน้ำมันสามชนิดนะครับ น้ำมันงา
อ่า
งาดำ งาขาว งาขี้ม่อน แล้วก็ดาวอินคาด้วย เป็นไรจีน่าพัทนะครับมีไลซีนนะครับ ตัวนี้เป็นแคลจีน่าพัทก็เป็นแคลเซียมนะครับ กินคู่กัน
แคลเซียมคนที่ปวดกระดูกเจ็บกระดูกอะไรกินผสมกันไปเลยครับ
บำรุงร่างกาย ใช่ใช่ใช่ ด้านล่างนี่โอ้โหสินค้าที่บอกว่าขายดีมากนะครับ เป็นสินค้าใหม่ในแพลตฟอร์มของเรา
ครับ
ก็คือ Vista C นะครับ ก็คือมีหลากหลายรสเลยนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรส Mix Berry น้ำจอกสีแดงชมพูชมพู
อันนี้
เป็นรสส้มครับ แล้วก็หอมแอปเปิลเมลอนแอปเปิลเมลอนอ่ะใช่
สินค้าเยอะมากๆเลยนะฮะหลายรายการนะครับด้านล่างด้านล่างนี่ฮะ
อันนี้เป็นอ่าคอลลาเจนเจลลี่นะครับกินพร้อมทานทันทีไม่ต้องไปชงผ่านน้ำอีกซองกินได้เลย
เจลลี่ แล้วก็อันนี้
เป็นสินค้า partner ครับ เป็นเซรั่มนะครับ
ก็มีชาเถียงนานี่ก็เป็นของแอปเองนี่ฮะ
สบู่ อ่า ผงซักฟอกว้าวขาวว้าวแน่นอน
ว้าว นะสินค้าใหม่ล่าสุดจากทางแอปครับชื่อ L เล็กอ่ะ L เล็กนี่ก็คือสำหรับคนที่อยากแบบเพรียวครับอันนี้ก็เข้ามากดกันได้ครับด้านล่างก็จะเป็นตัวของกูต้าผสมคอลลาเจนนะครับแล้วก็ช่วยระบบขับถ่ายด้วยมีวิตามินซีคอลลาเจนสามชนิดจากญี่ปุ่นเลยแท้ๆนะรสชาติเป็นสับปะรดอร่อยมากนะนี่ระบบขับถ่ายดีก็อันนี้เป็นของ partner ฮะสินค้า partner นาทูราเป็น moisturizing นะครับ face body ก็คือล้างหน้าแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น ซี ดี นะครับไม่ใช่เอาไว้ฟังนะเป็นแต่เป็น ซี ดี คอลลาเจนเป็นรสส้มนั่นเองแล้วก็นี่ครับนวัตกรรมใหม่ครับจากทางเกาหลีโรงงานของเกาหลีเลยเข้ามาเซ็น เอ็ม โอ ยู เรียบร้อยครับเป็นยาสีฟันชนิดเม็ดครับใช้บ้วนปากได้ด้วยนะครับแบบลูกอมเลยเนี่ยพกขึ้นเครื่องดีมากนะไปฝั่งนู้นครับเดี๋ยวให้ท่านผอ.เอกชัยท้ายเมืองแนะนำฝั่งนู้นเลย
ทางนี้ครับทางนี้
มีอะไรบ้างครับลองดูครับ
ฝั่งนี้มีอะไรบ้างครับอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> สินค้าใหม่ สินค้าใหม่ตัวนี้เข้าแล้วยังจินเซนสกัดจากโสมอ่าเข้าแล้วนะครับ
จิงเซน
ดีดี
ครับ
ไปช้อปปิ้งได้อะโวคาโด
อันนี้อันนี้ต้องฝากด้วยเป็น partner ทางลำพูนโปรตีน
หน้าทางลำพู
Mix อัลมอนด์
อะโวคาโด mix อัลมอนด์แล้วก็คนทานเจก็ทานได้เนาะ
โปรตีนอะโวคาโดตัวนี้สำหรับผิวพรรณทั้งหลายนะครับ
ร่างกาย อ๋อผมว่าครูเอกนี่น่าจะ
อุ้ยเซตนี้ดีเซตนี้ดี
อ่าผมใช้ตัวนี้ด้วยนะครับกันแดีดอ่าเป็น whitening
ด อ่า
อันนี้อันนี้ทาไหม
อ๋ออันนี้ body lotion
นี่ผมก็ทานะผมก็ทากันแดดนะเนี่ยกันแดดของตัวดาวเรืองเป็นชุดฮะแล้วแล้วทั้งชุดนี้ได้สี่ชิ้น ในราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง
แล้วก็กันแดดตาแจ่มสองอันนี้สองอันนี้มาใหม่ล่าสุดแปรงสีฟันนะครับ
เกาหลี
นวัตกรรมเกาหลี ตัวนี้เป็นแปรงสีฟันแบบพรีเมียมที่ใช้ในโรงแรมห้าดาวเลย ก็เครื่องบินทาง business class นะ แปรงครั้งแรกไม่ต้องใช้ยาสีฟัน
แล้วครั้งต่อไปก็ต้องมากด
คุณภาพดีมาก
ยาสีฟันมณีแดง
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวรอใช้ยาสีฟัน
เร็วๆนี้เร็วๆเอาด้านล่างครับผมอันนี้ต้องมีไว้ติดบ้าน
น้ำหอม
เรื่องของเสริมเสน่ห์อ้าวก็โอเคครับเดี๋ยว
ที่สำคัญสินค้าทุกตัวมีคอมมิชชั่นให้
อ่าที่ นี
สิบ่ห้าชั้นแล้วก็มี all sale ด้วยโอ้สุดยอด
นี่นะ มณีแดงเนี่ยไม่หลายท่านที่ไม่เข้าใจนะก็บอกเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าไหนบอกว่าลงทุนแล้วจะได้เงินมันได้ยังไงก็เนี่ยครับไม่มีการซื้อขายอยู่ในแอปอันนี้คือบางส่วนนะก็ยังมีเยอะเลยครับแล้วก็หลายรายการเลยสินค้าที่เราไม่ได้เอามาตรงนี้แชร์ลิงก์ปุ๊บเนี่ยมีคนช้อปปิ้งก็มีโบนัสคอมมิชชั่น
แล้วก็บอกว่าแชร์นั่นคือแชร์ลูกโซ่แต่นี่คือแชร์แชร์แล้วได้ตังค์
แชร์เหมือนเราแชร์ลิงก์แชร์ Facebook แชร์
แชร์ลิงก์
ไม่ได้
TikTok เพราะฉะนั้นรีบแชร์ครับแล้วก็มาสร้างรายได้กับมณีแดงนะครับผมก็มีตัวอย่างผู้สำเร็จมากมายนี่ก็ท่านผอ.เอกชัยก็เริ่มต้นจากหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับตอนนี้ก็รายได้เป็นล้านกว่าบาทแล้ว
ครับ ล้านสามนะ
ใช่ครับ
ล้านสามแล้วนี่ก็พูดได้ตรงๆเพราะว่ามันมันมีหลักฐานทั้งหมด
ใช่
ก็ฝากไว้ทุกคนด้วยนะครับมณีแดงเป็นของทุกคนนะครับวันนี้ท่าน เป็นเหมือนส่วนหนึ่งเป็นเหมือนหุ้นส่วนกับเรานะครับเพียงแค่ท่านลงทุนในซื้อสินค้านะแล้วบอกต่อท่านก็เป็นเหมือนเจ้าของกิจการเหมือนกันครับก็อย่าลืมดาวน์โหลดนะครับแอปมณีแดงได้ที่ Play Store นะครับพิมพ์ภาษาไทยว่ามณีแดงหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับส่วน App Store เนี่ยเร็วๆนี้
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ